วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า bender ขนาด 1 นิ้วสามารถที่จะใช้ดัดท่อหนา IMC ขนาด 6 หุนได้หรือไม่นะครับ เนื่องจากมีแฟนๆขอมา ว่า ทำได้เหรอ
ดัดยังดัด
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้ผมต้องการที่จะให้ดัดขนาด
โค้ง90
โค้ง 90 ให้ดูนะครับ ขั้นตอนมีดังนี้นะครับ วางลงกับพื้นนี่ครับ นี่คือวิธีการนะครับ เห็นไหม ตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมา โอเคไหมครับ ทำได้จริง นะครับเรามาดูนะครับขนาดของ bender ซึ่งนี่สามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับผม bender ตัวนี้เขาใช้สำหรับดัดท่ออ่อนที่เป็นท่อบาง EMT นะครับแต่สามารถที่จะดัดท่อหนาขนาด 6 หุนได้
90ที่1 เมตรนะ
ตัวนี้ผมต้องการโค้งที่ 50 เซนครับต้องถอยเท่าไหร่ลองดูนะว่าช่างเขาจะต้องถอยเท่าไหร่ นี่ท่อเป็นท่อขนาด 6 หุน มาดูวิธีการถอยนะครับเพื่อที่จะได้โค้ง 50 เซน
ถอยที่ 29 เซน
ตอนนี้ช่างจะถอยกลับมาที่ ในท่อจะถอยกลับมาที่ 28 เซนนะครับแล้วก็จะใช้ตรงไหนชี้ไปที่ เลขที่ 28 ที่ถอยกลับมา ตอนนี้ช่างเขาใช้เทคนิคก็คือจะเป็นปลายของ bender นะครับมาลองดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้
ถอย29ถอย28ไปเลยถอย29
ไม่ถึง 50 เซนแสดงว่าช่างเขาต้องถอย 29 เซน นะครับ แต่ตัวนี้เป็นการถอยที่ ไม่ใช้ที่ ศรดัดนะครับถ้าใช้ตรงศรชี้มาดูกันว่าต้องใช้กี่เซน ตัวนี้ผมจะเอาความสูงที่50นะครับโดยจะใช้วิธีการดัดที่ถูกต้อง ตามหลักวิศวกรรมนะครับ จะถอยกลับมาที่8นิ้ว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 นะครับ แล้วเราก็จะเอา bender ลองมาลองทาบดูนะ ดูนะครับศรจะชี้ไปที่8นิ้วที่เราถอยกลับมาซึ่งความยาว50เซนนะครับ ช่างจะดัดให้ดูว่าจะได้ที่50เซนจริงหรือไม่มาลองดูกันครับ เป็นนั้นว่าได้50เซนนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามช่องคนทำไฟไทยอีสาน มีเทคนิคใหม่ๆจะมาบอกอีกทีครับผม